ผ้าขาวม้าหน้าวัดนะครับ
บุญศาสตร์เดือน10
6 ผืน เอามอบผ้าขาวม้ามา6ผืนนะครับขอบคุณรถแดงหาดใหญ่ผ้าถุง20 ผืน
วัดหน้าพระบรมธาตุ 5 ถึง
ขอบคุณร้านโกดังเฟอร์นิเจอร์จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์อยู่ประตูที่2ข้างศาลาข้างเวทีดนตรีนะครับ
14 นี่
มอบที่นอนปิกนิกและหมอนมา
โอ้โหขนมเยอะแยะเลย
ขอบคุณคุณสิทธิชัยสิริพัฒนาสมชายและคุณสุกัลยาแสงบุญส่ง
ได้ยัง
บริจาคหม้อ3 ใบกาน้ำร้อน10 ใบ
นี่ร้านใหญ่เลย ร้านปลาเล็กร้านปลาเล็ก
คุณภูนิ่มหม้อ 3ใบกระติกน้ำร้อน2ใบ
นู่ร้าน
คุณเสริมชัยหม้อ10ใบ
โอ้โห
อาจารย์ดุสิตรองผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาราชูทิศหม้อ10ใบ
ร้านค้าขายขนมลา
คุณปัทมาบูชาอดีตผู้ช่วยกรรมการใหญ่ธนาคารกรุงไทยภาคเหนือตู้เย็น
เนี่ย
โรงแรมทวินโลตัสนครศรีธรรมราชจักรยานไฟฟ้านี่คือรายชื่อรายนามของผู้ที่ให้การสนับสนุนสำหรับของขวัญของรางวัลจากนาวาพาโชคมาครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขในการ
ไป ขนมลาของฝากเมืองคอน
เที่ยวงานวัดเที่ยวงานศาสตร์เดือนสิบเที่ยวสวนสนุกและซื้อสินค้าเชิญตามอัธยาศัยครับ
โอ้โหของฝากเมืองคอน แม่ค้าว่าจิ้มได้แล้วลูก โอ้เราเจอมาแล้วนี่ตั้งนี้ฝั่งนี้ก็เยอะเบอร์ รถร้อยคนมาแย่งร้านนู้นตกลงเราหนูว่ามีร้านเดียว นี่ในอัน แต่รู้สึกว่ามีต้องกินกองฟากมีหลายอย่างครับโดยเฉพาะขนม อันนั้น เคอ๋อนี่คืองานนะ งานศาสตร์บุญเดือน10อยู่ในวัดหน้าพระบรมธาตุอ๋อนี่วัดพระบรมธาตุ ขายส่งขายสร้อยด้วยนี่ไข่ นี่ไอ้เต้งไอ้หนูน้อยไอ้แก้วไอ้สีแก้ว ไอ้ยอดทอง มีงานอยู่ไง ดูจอดบนจุดก็ขายเต็มเลย นี่นูวัดพระธาตุอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวให้ดูวัดนี้ก่อน วัดนี้ก่อนโอ้ สวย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  งานบุญสารทเดือน10อยู่หน้าวัดบรมธาตุ กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ